สวัสดีครับ การนั่งสมาธิเนี่ยก็คือการปรับความวิตกกังวลให้เป็นแหล่งพลังงานของเรานะครับ สามคนระดับโลกท่านก็นั่งนั่งสมาธิเป็นประจำนะครับ <coughs> อย่างน้อยสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งหรือทุกวันวันละ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ อย่างเช่นใคร อย่างเช่นบิลเกตนั่งสมาธิ เพื่อการเยียวยาความคิดความวิตกกังวลของเขานะครับ ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานและเป็นการสู้กับงานที่ทำตรงหน้าเรานะครับ อ่า เป็นต้นเนอะก็รวยมากเลยใช่ไหม แล้วก็แจ็คดอร์ซี่เนี่ยผู้ก่อตั้ง Twitter หรือว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็น X กันนะครับ แจ็คดอร์ซี่เนี่ยเขาก็จะตื่นเช้าขึ้นมาวิปัสสนา ตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับ หนึ่งชั่วโมง วิปัสสนาหนึ่งชั่วโมงจนเขาประสบความสำเร็จในชีวิต เขารู้จักการตระหนักรู้ถึงสิ่งต่างๆรอบตัวของเขานะครับว่า สิ่งนี้ควรสนใจไหมอะไรเงี้ย คือเวลาเรานั่งสมาธิเราจะรู้ว่าเราจะสนใจนะครับ เราจะสนใจสิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วไอ้ความสนใจนั้นน่ะมันไม่ได้เบียดเบียนเราเองและผู้อื่นด้วยนะครับ อ่า แล้วก็การนั่งสมาธิเนี่ยก็ยังช่วยในเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นนะครับ ทำให้เราเนี่ยตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ อย่างแจ็คดอร์ซี่เนี่ยเขาก็จะปฏิบัติแบบวิปัสสนานะครับ ทุกวันวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ อืม และดอกเตอร์โคอี้นะครับ มีใบอนุญาตจากสหรัฐอเมริกานะครับ ที่นิวยอร์กซิตี้นะครับ เขาก็อธิบายไว้ว่าความคนที่นั่งสมาธิเนี่ยจะช่วยระบายความคิดความวิตกกังวลที่ค้างค้างอยู่ที่มันไม่ดีให้มันหมุนเวียนออกไปนะครับ มันเป็นการออกกำลังกายทางจิตครับ ดอกเตอร์โคอี้เขาว่าอย่างนี้นะครับ มันเป็นการออกกำลังกายทางจิต คนที่จะหายป่วยทางจิตได้ก็คือต้องนั่งสมาธินะครับ อ่า ใช่ไหม ก็ในคลิปหน้าจะมานำสอนนั่งสมาธินะครับ ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าดอกเตอร์โคอี้เนี่ยเขาก็บอกมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็เขาก็บอกอีกด้วยว่าในลำไส้ของคนเราเนี่ยนะครับ มันมีไมโครโอมอยู่ ไมโครโอมเนี่ยก็คือสารที่มันทำให้สุขภาพจิตแข็งแรงนะครับ ภูมิคุ้มกันดีขึ้นนะครับ อ่า จากไมโครโอมตัวเนี้ยทำให้ภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นครับ และสารตัวนี้มันมาจากความวิตกกังวลทำให้สารนี้มันบกพร่องหรือขาดหายไปหรือเสื่อมไปนะครับ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆทุกคนเรามานั่งสมาธิกันนะครับ วันละห้านาทีสิบนาทีคงไม่ยากอะไรนะครับ เวลาวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงคิดเป็นนาทีคงหลายนาทีอยู่นะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ